ฟางถือว่าเป็น อาหารเป็นปัจจัยสำคัญเลยครับสำหรับดูแลสุขภาพเด็กๆน้องๆให้มีสุขภาพที่ สมบูรณ์แข็งแรง กินตั้งแต่สัปดาห์แรกเลย น้องๆที่เกิดใหม่สัปดาห์แรกเขาจะกินฟางกับแม่เขาแล้ว เคี้ยวบ้างกินบ้าง ครับ เพราะฉะนั้นฟางถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆครับที่ เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวจะต้องจัดเตรียมให้พร้อมเลย ให้พร้อมและให้พอเพียง เป็นอาหารหยาบที่ช่วยให้ระบบย่อยระบบหมักสมบูรณ์ดี มีฟางมีเกลือแร่มีน้ำให้เขาได้กินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งก็จะสร้างความ สมบูรณ์ให้กับเด็กๆในฟาร์ม ครับมีน้ำมีเกลือแร่ ครับเกลือแร่นี่แขวนเอาไว้เลยครับ เด็กๆก็จะเลียด้วยตัวใหญ่ก็เลียดีครับเด็กเลียได้ผู้ใหญ่เลียดีว่าครับ ครับตัวนี้ก็ชอบแอบมานอนในรางฟางอบอุ่นดีครับช่วงนี้อากาศเย็น ฟางนี่ถือว่าสำคัญเลย ครับแม่นี่ก็ครบกำหนดคลอดครับดูนม เป่งเลย คลอดเกือบทั้งหมดครับเหลืออยู่แม่สองแม่ครับสองแม่สุดท้ายแล้วปีนี้ สองแม่สุดท้าย ครับเดือนหน้าก็จะคลอดอีกแม่หนึ่งครับข้างกัน ครับนี่คือ เทคนิคครับวิธีการดูแลน้องๆง่ายๆแบบประหยัดเลยที่ฟาร์มจะเน้น ใช้วัตถุดิบที่ต้นทุนต่ำที่สุดครับคือฟางนี่นะครับ ฟาง แล้วก็มีน้ำให้เขากินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครับซึ่งน้ำก็จะวางท่อไว้ด้านหลังนู้นครับ ใส่ระบบลูกลอยเอาไว้ เป็นน้ำสะอาด มีให้กินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กินฟาง กินน้ำกินเกลือแร่และมี อาหารหมักครับใช้กากมันสำปะหลังสดหมักยีสต์เลยที่ฟาร์ม ก็จะหมักเอาไว้ให้เด็กๆวันหนึ่งก็ สองถึงสาม ถังครับ ผสมเกลือนิดหน่อยครับใส่อาหารข้นหัวอาหารนี่แหละครับใส่นิดหน่อย ใช้ไม่เยอะครับปนนิดหน่อยครับกินดีมากๆเลย ครับกินดีมากๆหมักสิบห้าวันครับ ก็ใช้วัตถุดิบที่มีในพื้นที่ราคาถูกแล้วก็ประหยัด คลิปนี้ก็ถือโอกาสเก็บ ภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆครับ เก็บภาพสวยๆเด็กช่วงเย็นครับ ช่วงเย็น แสงแดดเห็นไหมครับคอกก็จะมีส่วนเหมือนกัน ช่วงบ่ายๆนี่แดดจะส่องทะลุเลยครับ ช่วงเช้าช่วงบ่ายแดดจะส่องทะลุคอก ทำให้คอกนั้นแห้ง ไม่อับชื้นอากาศถ่ายเทได้สะดวก ก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ทำให้เด็กๆมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ครับที่คอก ครับนะครับช่วงบ่ายๆ ห้าโมงครับนี่ห้าโมง ห้าโมงถึงหกโมงแดดก็ยังส่องครับ แดดส่องทะลุ ให้คอกเราแห้งครับ เด็กๆได้รับแสงแดดได้รับวิตามินดี มีสุขภาพที่ดีครับ ไม่เป็นกลากไม่เป็นเกลื่อน แสงแดด ช่วงนี้อากาศเย็นครับ อากาศยังเย็นอยู่ เด็กๆก็ถือว่าอาบแดดไปในตัว กินฟางครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเก็บความสวยความงามมาฝากเพื่อนๆ ช่วงเย็นครับ